สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สบายดีกันบ่พี่น้อง มาพบมาเจอกับเกดอีกแล้วในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าค่ะ ในคลิปนี้เป็นวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบ นะคะ วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่จ้ะพี่น้องจ้าเขาบอกว่าจะมีแดดออกนะคะจริงๆนะแต่ดูไปแล้วไม่มีแดดนะคะ ก็เมฆเต็มไปหมดเลย แล้วก็อากาศเย็นๆนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเนี่ยแหละค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ วันนี้เกดจะพาเพื่อนๆไปชม Hot air ballon Festival นะคะ ซึ่งเป็นบอลลูนที่เขามีคนขึ้นไปแล้วก็ไปลอยอยู่บนอากาศนะพี่น้องจ๋าเกดก็ไม่เคยไปนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่เกดจะพาเพื่อนๆไปชมด้วยกันนะคะ <laughs> คือแล้วเขาก็มี air show ด้วยนะคะ ก็คือเกดก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาจะทำอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเกดยังไม่เคยเห็นเลยสักครั้งเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตจริง ๆ ค่ะ สามีไม่มาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขามีอะไรต้องทำรอบบ้านนะคะ เกดบอกเขาว่าฉันก็มีอะไรทำเยอะแยะเหมือนกัน แต่ว่าฉันอยากจะเห็นเกดว่าอย่างนี้นะคะ เพราะว่าก็ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านสักเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยบอกว่าเธอก็ไปคนเดียวแล้วกัน เกดก็เลยมาคนเดียวนะคะ ก็ขับรถประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะคะ ก็ถึงค่ะ ก็อยู่ที่เมืองยูสเวลนะคะ โอเค เกดจะพาเพื่อนๆไปชมค่ะ ตอนนี้เกดเข้ามาในเขตเมืองยูสเวลนะคะ คือสองข้างทางเขามี yard sale เยอะแยะเลยเด้อพี่น้องจ๋าคือวันนี้เพราะว่ามีผู้คนเดินทางไปมาเยอะนะคะ เขาก็เลยมีการออกมา yard sale กันนะคะ ข้างๆถนนเต็มไปหมดเลยนะคะ
โอเค thank you.
ตอนนี้เกดก็มาถึงที่งานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปหาที่จอดรถนะคะ ผู้คนเขาก็มาก่อนก็เยอะแล้วนะคะ เริ่มมีคนมาเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้เกดก็เดินเข้ามาภายในบริเวณงานแล้วนะคะ ค่าตั๋วเข้าชมก็ เก้า เหรียญประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรถแบ็คโฮนะคะ เด็กๆสามารถขึ้นไปนั่งขับได้นะคะ แล้วก็มีร้านขายของต่างๆ ภายในอาคารนี้ก็มีร้านขายของเช่นกันนะคะ ก็มีคนเดินกันเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นการขี่จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ Show นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละค่ะ
Nate, up and over,
นี่ก็เป็นบอลลูนนะคะ คือใหญ่มากๆค่ะพี่น้องจ๋านี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เกดได้เห็นบอลลูนแบบนี้แบบชัดๆจริงๆนะคะ ว่ามันเป็นลักษณะไหน เกดเคยเห็นแต่ในทีวีนะคะ ที่เขาแบบว่าลอยขึ้นไปบนอากาศลักษณะนั้นนะคะ นี่ก็คือภายในตัวบอลลูนนะคะ ก็คือไม่มีอะไรนะคะข้างในนี่ก็เขาก็นี่นะคะเป็นเครื่องที่เป่าลมใส่นะคะ นี่ก็เป็นตะกร้านะคะที่ให้คนเข้าไปนั่งนะคะ เมื่อเช้านี้เขาก็บินขึ้นไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาเอาขึ้นไปบนอากาศไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าบินหรือลอยล่ะคะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็คือลอยเนาะลอยขึ้นไปบนอากาศตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ นี่คือเขาเอาลงมาค่ะ เขาก็เอามาเซตไว้ให้พวกผู้คนได้ชมกันนะคะ
Get the guys enough attitude to safely exit the airplane and land on the exit path in front of us today.
ตอนนี้เกดมาอยู่ตรงที่ Hot air ballon นะคะ ซึ่งเกดเท่าที่เกดเห็นนี่ก็มีแค่อันเดียวนะคะณตอนนี้เกดก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีกี่อันนะคะ ก็ทางฝั่งนู้นก็เป็นรถ เอ ที วี นะคะ แข่งรถ เอ ที วี ทางฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาเพื่อนๆเดินไปดูค่ะ ก็ทางฝั่งนู้นก็มีอาหารขายนะคะ ทางฝั่งนู้น คือก็มีหลากหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเขาก็จะมี air show นะคะ ก็คือเครื่องบินบินผาดโผนนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาเพื่อนๆดูนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ และนี่ก็เป็นการกระโดดร่มนะคะ นักกระโดดร่มสองคนนี้มาจากประเทศแคนาดา สองคนนี้เป็นนักกระโดดร่มมืออาชีพนะคะ ซึ่งเขาเดินทางไปมาแล้วทั่วโลกนะคะ ดูเหมือนกับจะสนุกเด้อพี่น้องจ๋า เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าได้ทำลักษณะนี้ก็คงจะตื่นเต้นดีนะคะ แต่ว่าหาเกียรติคงไม่กล้าค่ะ กลัวหัวใจจะวายก่อนนะ <laughs> แต่เห็นเขาทำแล้วก็เหมือนกับจะสนุกนะ เออ เขาก็ใส่อ่าสีทำให้มันมีสีสันนะคะพ่นสีให้มีสีสัน ดูว้าวสุดยอดมากเลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าร่มของเขาเป็นรูปธงชาติของประเทศแคนาดานะคะ เห็นไหมคะ สีแดงสีขาวแล้วก็มีรูปใบไม้อยู่ตรงกลางนะคะ เหมือนกับรูปใบเมเปิลนะคะ ส่วนนักกระโดดร่มคนนี้เป็นคนอเมริกันนะคะ นี่คือธงชาติอเมริกา แล้วก็นักกระโดดร่มคนนี้มีประสบการณ์ในการกระโดดร่มมากว่า สี่สิบสี่ ปีนะคะ ก็เก่งมากค่ะ สุดๆค่ะ อายุเขามากแล้วนะ
Now the roller drag is a forty point hesitation, stop an airplane forward and the tire
และนี่ก็เป็นการโชว์การขับเครื่องบินผาดโผนนะคะ ซึ่งก็เป็นเครื่องบินเล็ก เครื่องบินลำนี้ก็เก่ามากแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ก็สุดยอดนะคะ ดูเขาบินแล้วเกดตื่นเต้นจริงๆนะคะ คือเขาทำได้ดีมากๆเลยนะคะ โอ้ เป็นอะไรที่
Then there's a switch, and Jason learned how to switch on his first trip in town and
ต้อง professional จริงๆนะคะ คือเป็นอะไรที่มืออาชีพมากๆค่ะ ที่ทำได้นะ เกดก็ไม่เคยเห็นนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะ คือเห็นแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะคะ กลัวเหมือนกับเครื่องบินจะหล่น จะหล่นลงพื้นอะ <laughs> ลักษณะนั้นเลยนะคะ แค่เรามองเห็นเขาบินผาดโผนพลิกไปพลิกมานี่ก็ปวดหัวแทนเขาแล้วนะคะ ยอมรับว่าเขาทำได้นี่ถือว่าแบบโอ้สุดยอดจริงๆนะคะ ขึ้นไปบนอากาศลักษณะนั้นแล้วก็ไป เอ่อ บินยังไงทำให้มันพลิกตัวพลิกไปพลิกมาได้นะคะ เป็นอะไรที่เกดเห็นแล้วก็แบบคือเป็นอะไรที่สุดยอดอะค่ะนะคะสำหรับเกดนะคนอื่นๆก็อาจจะเคยเห็นมาแล้วนะ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เกดเห็นด้วยตาตัวเองนะส่วนอันนี้ก็เป็นการแสดงโชว์ ถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกพารามอเตอร์หรือเปล่าคะ เกดก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกพารามอเตอร์หรือเปล่านะพี่น้องจ๊ะ นี่นะคะก็เป็นเหมือนกับกระโดดร่มเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีมอเตอร์อยู่ข้างหลังนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็สามารถบินไปได้ทุกที่นะคะ ก็คือเขาบังคับได้นะคะ นี่เขาก็ต่อตัวกันนะคะ เขาก็มาเป็นทีมนะ ทำได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นเขาเล่นแบบนี้เหมือนกับจะสนุกดีนะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ เขาสามารถบังคับได้บินไปได้ทุกที่นะคะ อยากจะลองอยู่ด้วยแบบนี้ <laughs> แต่ว่าบินไม่สูงมากนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าบินสูงมากๆเลยนะคะ ถ้าหล่นลงมานี่ก็ โอ้ คงจะสาหัสอยู่นะคะ แต่ว่าเห็นเขาเล่นแล้วเขาคือพวกเขาก็มืออาชีพเนาะ เขาเล่นกันน่าสนุกมากค่ะ คือพวกนี้เขาไปมาแบบว่าหลายประเทศทั่วโลกนะคะ คือเขาไปโชว์นะคะ ตาม อ่า การแสดงที่แบบว่าจ้างเขาไปน่ะนะคะ ตอนนี้หิวนะเพื่อนๆ เกดจะพามาทานเอ่อ fry นะคะ ก็คือมันฝรั่งทอดนะคะ ใส่เบคอน ใส่ชีสนะคะ ก็น่าอร่อยอยู่พี่น้องจ้า ตอนนี้เกดมายืนอยู่ข้างๆที่เขาแข่งรถ เอ ที วี นะคะ เดี๋ยวเกดจะให้ชมนิดหน่อยค่ะ ชิมก่อน เดินเหนื่อยแล้ว เนี่ยนี่ก็เกือบจะเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว อืม ใช้ได้อยู่นะ junk food นะคะ นานๆทานทีไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อเนาะคนเยอะอยู่นะ คนเขาก็เข้ามาเรื่อยๆ ก็ตอนกลางคืนเขาจะมีเลเซอร์โชว์ด้วยนะคะ แต่เก๋คงไม่ได้มาชมนะคะ ก็เดี๋ยวกลับไปบ้านก็ไปทำงานบ้านต่อนะ ไม่ได้อยู่ทั้งวัน เดี๋ยวอีกเดินอีกสักพักเก๋ก็จะกลับแล้วได้ยินเสียงป่ะ เขาแข่งกันแล้วค่ะ โอเค ดูรถเนี่ย
That building, so
ตอนนี้เกดพาเพื่อนๆเดินมาดูรถนะคะ นี่คือรถที่เขานำมาแข่งกันนะคะ เป็นรถ เอ ที วี เนาะ เป็นรถ เอ่อ adventure นะคะ สมบุกสมบันค่ะ รถวิ่งในฟาร์มในป่าในเขานะคะ พวกที่เขาชอบการผจญภัยเดิน เอ่อ ไป เอ่อ เดินป่านะคะ
And see what they have available.
เป็นรถที่แบบว่า บุกป่า
And uh, we got lots of food.
ฝ่าดงอะไรพวกนี้แหละนะคะ
I can smell it. It's cooking.
เกดก็ชอบนะคะรถลักษณะนี้คือ
It's smelling good over there I don't know about you, uh,
ชอบมากค่ะ เห็น คือสวยนะ
Heidi, but uh, that's uh, it's gonna be
คะ อยากจะได้สัก คันแต่ก็
full tummy by the end of the day.
ไม่มีปัญญา ค่ะ
Uh, lots of other events coming up. The B M X
แต่ ได้ชมก็ยังดีเนาะ ได้ชม ความสวยงามของคนอื่นเขาก็ยังดีนะคะ
Horse show is gonna be coming up here very, very shortly. Uh, that is gonna
สวยนะคะ มีแต่คันสวยๆนะคะ
day, and don't forget to check out
เกดชอบนะคะ อยากจะขับบ้างนะคะ
the Heavy Equipment Rodeo is over by the Ranch
ขับ เล่นในฟาร์มในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ก็ไปตามป่าตามเขานะคะ ถ้ามีเพื่อนไปอะไรลักษณะนี้นะคะและนี่ก็เป็นการแข่งนะคะ การแข่งของเขาก็คือเหมือนกับว่าใครทำความเร็วได้เร็วที่สุดก็คนนั้นคงจะเป็นคนชนะนะคะ ก็เข้ามาวิ่งเป็นรอบเป็นรอบนะคะ คนหนึ่งออกไปคนหนึ่งก็เข้ามานะคะนี่นะคะ ก็คือแข่งความเร็วกันนะคะ ว่าใครขับได้เร็วกว่ากันประมาณนี้นะคะ
You're talking big guns now.
Absolutely.
Now, you would do that here, or would they ship you someplace else to learn? You don't have tanks
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สนุกหรือเปล่า คนกำลังเข้าไปในงานกันเพียบเลยนะคะ เยอะกว่าตอนที่เกดมานะคะ เพราะว่าเกดมาถึงเนี่ยประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือคนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จนถึงช่วงเย็นนู่นแล้วค่ะ แต่ว่าสภาพอากาศค่อนข้างเย็นนะคะ เกดก็จะกลับแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆให้เกดด้วยดีเสมอมา ถ้าชอบคลิปเกดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ ถ้าจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ